เลยนะคะ คลิปนี้ทักทายทุกคนจากประเทศเยอรมนีค่ะทุกคน เขียว เบนซ์อยู่นู่นนะคะทำ YouTube ไม่รุ่ง เราก็ต้องหาอาชีพใหม่มาเสริม มาเฟีย มาเฟีย ส่งรถให้ลูกค้านะคะ อาชีพใหม่ของอุ้มค่ะทุกคน
ดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเป็นคลิปที่ เรานะคะไม่ได้เจอกันมาเป็นอาทิตย์เลยเนาะสาเหตุก็เพราะว่าอุ้มแอบชิ่งหนีไปเยอรมันมา 3-4 วันนะคะทุกคนแล้วกลับมามันเหนื่อยมากเลยนะคะทำไมอะไรยังไงนะคะก็เพราะว่า
โคลา เฮ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่อุ้มกล้านะคะก้าวข้ามความกลัวของตัวเองค่ะทุกคนนั่นก็คืออะไรคะคืออุ้มกล้าขับรถคนเดียวนะคะ 14 ชั่วโมงจากเยอรมันมาถึงประเทศ Serbia ค่ะ ขับเองนะคะโดยสวไม่ได้ช่วยในการขับเลยค่ะทุกคนก็เพราะว่าสาเหตุนะคะเรา
โคลา
ไป ช่วยเพื่อนนะคะขับรถนะคะจากเยอรมันเนาะซึ่งถ้าทุกคนจำได้ใช่ไหมคะเขา ทำธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อรถเนาะแล้วมาขายต่อให้กับลูกค้าที่ Serbia ค่ะทุกคนค่ะแล้วเขาบอกว่า เขาซื้อรถไว้หลายคันนะคะซื้อไว้4คันแล้วเขาก็ถามว่าอุ้มจะต้องไปหาหมอหรือเปล่านะคะก็คืออุ้มจะต้องไปเช็คเนาะร่างกายทุกๆ3เดือนนะคะทุกคนค่ะจริงๆแล้วนะแต่นะคะบางครั้งก็ไม่ได้ไปทุก3เดือนหรอกค่ะทุกคนปีหนึ่งแค่2ครั้งก็เหลือแหล่แล้วค่ะเนาะและเราก็เลยแบบฉุกละหุกเลยว่าโอเคไปก็ไปก็พากันดูตั๋วเครื่องบินนะคะแล้วจองปุ๊บก็บินวัน2วันต่อมาเลยซึ่งอุ้มไม่ได้วางแผนและอุ้มก็ไม่ได้คิดนะว่าเฮ้ยจะทำคลิปแล้วก็จะบอกกับ FC ทุกคนทุกท่านนะว่ารอบนี้เราจะไปเยอรมันกันเนาะแล้วเราก็ต้องไปค้างบ้านพ่อปู่ด้วยค่ะทุกคนแล้วก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 2เพื่อที่จะทันขึ้นเครื่องตอน 6:50 นะคะแล้วบินนะคะจาก Serbia ไปเยอรมันเพียงแค่1ชั่วโมงกับ30นาทีเพียงเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะทุกคนกว่าเราจะไปถึงที่พักเนาะเพื่อนของเราก็ต้องพาเรานะคะไปเอารถค่ะทุกคนแล้วก็เดินเอกสารซึ่งมันรอนานมากกว่าเราจะถึงที่พักนะทุกคนตื่นตั้งแต่ตี 2กว่าจะถึงที่พักอะ 3 โมงเย็นนะคะทุกคนก็คิดดูว่ามันนานขนาดไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้ทักทายทุกคนจากประเทศเยอรมนีค่ะ ทุกคนค่ะ สภาพก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ เวลาเข้าเมืองเราก็จะดูแบบ
เป็นผู้เป็นคนมานิดนึงนะคะ วันนี้นะคะทักทายจากประเทศเยอรมันเพราะอะไรนะคะทำไมอยู่ๆมาเยอรมันได้ไม่เห็นมีรู้เรื่องไม่เห็นแบบบอกล่วงหน้าเลยก็คือจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไม่ได้มีโครงการว่าเฮ้ยเราจะมาเยอรมันอีกนะคะ แต่ก็คือตามที่ทราบเนาะเราก็มาเยอรมันปีหนึ่ง2 ครั้งนะคะ3 ครั้งอยู่แล้วนะคะ แต่รอบนี้ก็คือจริงๆอ่ะไม่ได้วางแผนค่ะทุกคนสืบเนื่องมาจากว่าเพื่อนของเรานะคะ ที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ ซื้อรถนะคะ มือสองสภาพดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าที่ Serbia ค่ะทุกคนเขาซื้อรถไว้4 คันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า3 คันน่ะก็คือลูกค้าน่ะ โอนจองทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายเกือบหมดแล้ว แล้วลูกค้าอยากได้รถแล้ว แล้วเขาคิดนะคะว่าเขาจะทำยังไงนะคะ จะเอารถนะคะ จากเยอรมันที่เดียวพร้อมกัน3 คันกลับ Serbia นะคะก็มานั่งคิดนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเขานึกได้นะคะว่าสวไงคะสามีของอุ้มนะก็เลยบอกว่า ถ้าฉันนะคะ จะมาเยอรมันจะมาทำธุระอะไรก็ให้เขาถามเราแล้วเขาก็เลยคิดได้นะเขาก็ถามเราว่าพวกเธอสนใจจะไปเยอรมันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือนั่งเครื่องมาอะไรอย่างเงี้ยนะนั่งเครื่องเขาก็จะจ่ายค่าตั๋วให้เรานะคะ สุดท้ายเราก็คิดว่าโอเค อุ้มก็ไม่ได้มาหาหมอนะคะ นานมากๆแล้วนะคะ อุ้มก็ ต้องมาหานะคะนอกเรื่องนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ อุ้มก็ต้องมาหาหมอก็คือ ตรวจภายในนะคะ ทุกคนค่ะในกรณีที่อุ้มนะคะ อยู่ในระดับเสี่ยง ระดับที่2นะคะ แล้วมันมีการตรวจเจอหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทุกคนที่มันไม่ปกติเนาะ อุ้มก็เลยนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องมาหาคุณหมอจริงๆอ่ะทุก3 เดือนนะคะ อุ้มจะต้องมาทำการตรวจนะคะ ทุกคนเช็คอะไรอย่างเงี้ยแต่สืบเนื่องมาจากที่เราจะแบบจะแวบนะคะ
การว่า
จาก Serbia มาเยอรมันมันก็ไม่ได้ไกลจริง ๆ มันไม่ได้ไกลมากเลยนะคะ ทุกคนขับรถ 12 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็จะต้องมีการวางแผนเนาะคือมาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวสวก็ทำธุระของสวอุ้มก็ได้หาคุณหมอนู่นนี่นั่นนะคะ ได้ซื้อของนะคะ ได้ซื้ออาหารเด็กๆ เพราะว่าอาหารที่เด็กๆมาอุ้มก็อยากขนนะคะ ทุกคนเพราะว่าที่เยอรมันนะคะ ห้างนะคะหรือร้านที่อุ้มซื้อประจำอะทุกคนราคาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาเยอะอยู่นะคะ ใช้เวลาเราก็จะต้องแบบวางแผนด้วยเด็กๆนะคะ ลุงกับคุณป้าโอเคไหมนะคะ แล้วก็หานัดตรวจคุณหมออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอตรวจเรา <laughs> เราตรวจคุณหมอเรานะคะ คุณหมอตรวจเราคุณหมอว่างไหมอย่างรอบก่อนนู้นอุ้มมาคุณหมอไม่สบายนะคะ เป็นโควิดอ้าวเราก็เหมือนแบบซวยอะมาที่แบบทั้งๆที่เรื่องสำคัญแต่ว่ามันไม่ทำแล้วแบบเสร็จ ลุล่วงนะคะ ทุกคนมันก็เลยเป็นปัญหาว่าการที่เราจะมาเยอรมันแต่ละครั้งมันต้องมีการวางแผนล่วงหน้าแต่รอบนี้ดีค่ะ อุ้มมานะคะ คือเมียเก่าของสวนะคะอุ้มก็บอกว่าเธอหานัดคุณหมอให้ฉันได้ไหมพวกเราคิดว่าจะวันนี้นะ คิดว่าจะมาเยอรมันนะคะ นางก็โทรไปนัดนะคะที่ Praxis นะคะของคุณหมอแล้วก็ได้วันที่แบบพอดีเลยนะคะ ก็ถือว่าโชคดีไปรอบนี้อุ้มก็เลยไปหาคุณหมอมาแล้วนะคะ เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็มานั่งคิดว่าสวไป รับอะไหล่นะคะ ข้างในร้านนะคะ ซ่อมรถเนาะแล้วก็เลยคิดว่าทำอะไรดี ช่วงเวลาที่สวนะคะ ไปทำธุระนะคะอุ้มก็เลยคิดว่าอัดคลิปดีกว่าเมาท์มอยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวอุ้มไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะคะ แล้วนะคะพี่ๆก็จะแบบ เด็กๆเป็นยังไงบ้างเด็กๆหายไปไหนหลายวันคิดถึงเป็นห่วงนู่นนี่นั่นนะอุ้มก็เลยคิดถึงจิตใจของ FC นะคะทุกคนค่ะก็คือถ้าไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็คิดถึงนะ ก็คือเข้าไปดูคอมเมนต์ถึงแม้ว่าบางคอมเมนต์อุ้มจะติ๊กให้รูปหัวใจนะก็คือการตอบรับเลยว่าฉันได้รับทราบคอมเมนต์กำลังใจของคุณแล้วนะอุ้มก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ คิดถึงนะคะว่า FC เขาอุตส่าห์สละเวลามาดูคลิปเรามาคอมเมนต์อะไรก็ตามแล้วแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็ เราก็ต้องรับนะคะกำลังใจของเขาไว้นะ เดี๋ยวไม่งั้น FC เขาก็จะน้อยใจไงคะทุกคนค่ะเนาะ
หลังจากที่เรานะคะเสร็จภารกิจแล้วค่ะ วันนี้เราก็ออกเดินทางนะคะ ซึ่งรวมแล้วเรามาเยอรมันเพียงแค่ 2 คืนเท่านั้นค่ะทุกคนและเราก็ขับรถกลับ Serbia นะคะ โดยเรานะคะจะต้องนะคะไปรับรถอีก 1 คันค่ะทุกคน ซึ่งทั้งหมดรอบนี้ในการขับรถกลับประเทศ Serbia นะคะ ก็ใช้
หมดสภาพ
จริงๆเราต้องใช้คนขับ 4 คนนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาซื้อรถไว้ 4 คันเนาะ แล้วอีกคันหนึ่งใครจะขับ อุ้มค่ะทุกคน จริงๆนะอุ้มบอกแล้วนะคะว่าอุ้มไม่อยากขับรถระยะทางไกลเลย แต่คันที่ทุกคนเห็นคันนี้นะคะเป็น Opel Kombi คันนี้อุ้มเป็นคนขับมาจากเยอรมัน แล้วที่เรากำลังเติมน้ำมันอยู่นี่เราเติมน้ำมันอยู่ที่เมืองพันดอฟนะคะ ประเทศออสเตรียนะคะ นั่นก็หมายความว่าอุ้มขับรถมาจากประเทศเยอรมัน ประเทศออสเตรีย ตอนนี้นะคะ เข้าด่านของประเทศฮังการีนะทุกคน อุ้มขับมา 3 ด่าน 3 ประเทศแล้วนะคะ แล้วต่อไปที่ทุกคนเห็นที่อุ้มรออยู่ตอนนี้นะ คืออุ้มรอนะคะที่จะข้ามแดนไปอย่างประเทศ Serbia ค่ะทุกคน แล้วเราขับรถมานะใช้ระยะเวลาทั้งหมด
14 ชั่วโมงค่ะ
ทั้งคืนทั้งวัน เราออกจากบ้านเมียเก่าของสวตั้งแต่ 9:30 สวแวะธนาคาร แล้วเพื่อนของเราก็แวะไปเอารถนะคะ แล้วก็มีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเจอตำรวจนะคะ ดักตามมอเตอร์เวย์เพราะว่ารถที่เขาขับมานะคะ มันเป็นรถที่แบบค่อนข้างที่จะมีมูลค่าสูงมากนะคะทุกคนคะคันนี้ที่ทุกคนเห็นนะ ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้า ที่เขาจะมารับรถคันสีดำคันนี้นะคะ เป็นของ Mercedes นะคะทุกคน รวมแล้วราคาก็อยู่ที่เกือบ 100,000 ยูโรนะคะ 100,000 ยูโรก็คูณไปนะคะ 38 บาท ทุกคนก็จะได้เห็นราคาเหนาะๆนะคะ นั่นแหละค่ะ
แล้วรถอีก 2 คันนะคะ ที่อุ้มขับมานะคะ ก็เป็นรถของเขาเองนะคะ ก็คือเขาซื้อนะคะทุกคนแล้วมันต้องมีคนขับมา เขาก็ขอร้องว่าให้อุ้มขับมาให้ได้ไหม ซึ่งอุ้มอ่ะไม่ได้อยากขับรถระยะทางไกลเลยทุกคน เราไม่มีความมั่นใจเลย ไม่ได้อยากขับแล้วเราต้องขับตอนกลางคืนอ่ะทุกคนมาถึงบ้านอ่ะตี 3ออกจากเยอรมันตอน 10 โมงอ่ะทุกคนกว่าจะเสร็จธุระกว่าจะรับรถกว่าจะตรวจด่านตรงทางเข้าออกนะ ของฮังการีแล้วของมา Serbia ทุกคน มาถึงบ้านตี 3มาคิดดู แล้วอากาศก็หนาวติดลบนะคะ แล้วเราก็ต้องมายืนรอทุกคนมันอุ๊ยเอกสารนะคือแบบรอมีแต่คำว่ารอรอรอ ถ้าเราจะทำ business นี้นะ เราต้องใจเย็นมากนะคะ ตอนแรกนะเพื่อนเราถามว่า เขาจะชวนสวนะคะ ชวนอุ้มมาทำ business ร่วมกับเขานะ เพราะว่าเราอะได้ ภาษาใช่ไหม แล้วเราก็คือถ้าเขามีลูกค้าที่จะออเดอร์รถ เขาก็จะพาเรานะคะ ไปรับรถที่เยอรมันประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะช่วยกันทำ business แล้วก็รายได้ที่ได้ก็คือจะมาหารกันนะ เราก็มาคิดว่า เออถ้าทำอย่างนั้นได้มันก็ดีนะ รายได้มันก็ดีนะคะ ทุกคนดีกว่านั่งทำยูทูบนะคะ ทั้งเดือนนะคะ ไปแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็คือได้ค่าจ้างนะคะ ดีกว่าทำยูทูบทั้งเดือนแน่ๆนะคะ เราก็มาคิดว่ามันจะคุ้มไหมนะคะ คิดไปคิดมา เฮ้ย ไปแต่ละทีมันต้องใช้เวลา 3-4 วัน 5 วันเลยบางทีนะคะ เอกสารไม่เสร็จ รถตรวจสภาพไม่เรียบร้อยทุกคน เราก็จะต้องค้างต้องนอนอยู่เยอรมันแล้วลูกจะอยู่อย่างไรนะคะ เราก็คิด คิดคิดคิดเรามานั่งปรึกษากับสวว่า เธอว่ายังไง ฉันว่ามัน stress เกินไปแล้วคือมันแบบ อุ๊ย เอกสารเยอะมากทุกคน แล้วก็ต้องมี contact นะคะ กับคนนั้นคนนี้ต้องรู้จักแบบใจเย็น ต้องรู้จักแบบ คืออยู่ๆจะมาพูดจาหยาบคายกับคนซื้อหรือแบบโอ้โฮเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเดินเอกสารนะไม่ได้เลยนะ แล้วอย่างสวนะคะ เป็นคนที่ รออะไรนานๆไม่ได้ด้วยนะ เราก็เลยนะคะมานั่งคิดว่า เงินเดือนเกษียณของสวก็พอเลี้ยงเราได้อยู่นะ เราไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนแล้วแหละ ไอ้เงินเดือนแบบ ได้เงินเดือนสิ้นเดือนมาได้เยอะแยะก็จริง แต่มันก็ไม่ได้มาเปล่าๆเนาะทุกคนค่ะ เราก็ต้องทั้งเสียเวลาทั้งไปเยอรมัน แล้วก็ทั้งกลับทั้งเดินเอกสารทั้งหารถนะคะ ทั้ง โอ๊ยทุกคนมันเยอะแยะมากๆเลย สุดท้ายนั้นเราก็เลยคิดว่า ปฏิเสธเพื่อนไปทุกคนค่ะ จริงๆอะเขาชวนพวกเรามาทำ business ธุรกิจนี้นานหลายรอบแล้วนะคะ แต่สวก็เคยปฏิเสธไปแล้วนะคะ นู่นตั้งนานแล้ว แล้วเขาก็ถามอีกไงทุกคน เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้นะลูกค้าเขาเยอะมากแล้วลูกค้าเขาอะมีแต่ลูกค้าที่แบบซื้อรถคันละ 4 5 6 หมื่น 70,000 80,000 ยูโรอะทุกคน แล้วคันสีดำที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะ เบ็ดเสร็จจ่ายภาษีนำออกนำเข้านะคะ จ่าย tax นะคะ ค่าบริการค่าไปเอาค่านู่นค่านี่ ก็คือลูกค้าต้องจ่าย 95,000 ยูโรนะคะ ทุกคนก็คิดดูว่า คนที่เขาไปเอารถทำธุรกิจนี้เขาก็จะต้องได้ค่านะคะ ไป นำรถเข้าประเทศ Serbia เขาต้องได้อยู่แล้ว ก็คือไปที่หนึ่งอ่ะเขาได้เป็นแสนอยู่แล้วค่ะทุกคน แต่ว่า เราอ่ะ เงินนะมันอยากได้นะ แต่ว่ามันต้องขับรถตลอดเวลาแล้วถ้าจะชวนอุ้มขับตลอดน่ะ อุ้มก็ขับได้
แต่ว่ามันจะไหวไหม
ตอนแรกไม่ได้คิดเลยนะว่าตัวเองจะขับรถได้นะทุกคน 13 ชั่วโมงนะ แต่แบบพอมาทำได้แล้ว รู้สึกว่าภูมิใจกับตัวเองมาก แล้วรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ทั้งๆที่เราเคยบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ขับรถตอนกลางคืน เวลากลับเยอรมันนะ อุ้มก็จะช่วยสวขับรถเต็มที่ได้ไม่เกิน 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งอะทุกคน คือแค่นั้น แล้วยิ่งมืดอะ อุ้มไม่ขับเลย อุ้มจะให้สวขับนะคะ ถ้า FC ที่เคยติดตามมาก็จะเห็นว่าสวจะขับรถตลอดเลย อุ้มจะขับแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ในการกลับเยอรมัน กลับไป Serbia เยอรมันอย่างนี้เนาะ แต่รอบนี้คืออุ้มมีความภูมิใจมากทุกคน อุ้มก็เลยคิดว่า เฮ้ย สิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ สิ่งที่เราคิดว่าฉันกลัวมาก ฉันไม่มั่นใจ ฉันทำไม่ได้ ตอนแรกสวก็บอกว่า ฉันมองไม่เห็นความหวังเลยนะ ที่เธอจะขับรถจากเยอรมันคนเดียวแล้วก็ไป Serbia ทุกคนค่ะ พอเราทำได้สวเขาก็บอกว่าเธอเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็พยายามแบบ push ก็คือเขาพยายามแบบ ดันเราอะทุกคนให้เรามีกำลังใจให้เรามั่นใจในตัวเองเนาะ เพราะว่าเราอะขับรถนะทุกคนก็ทราบๆอยู่แล้วเนาะว่า ขับรถไปชนนู่นชนนี่จนผัวบ่นไม่รู้จะบ่นกี่รอบแล้วนะคะ แล้ว business นี้นะทุกคนค่ะมันได้เงินเยอะเงินดีก็จริงนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้จบแค่นี้นะที่ทุกคนเห็นอุ้มนั่งอยู่แบบทำหน้าตาบ้องแบ๊วบ้องแบ๊วตอนนี้นะก็คือเราต้องนำรถนะคะไปส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก่อนที่เราจะส่งรถให้ลูกค้าได้นะคะ
Full option
เราต้องนำรถมาเสียภาษีนะคะ ที่เขาเรียกว่าเหมือนกรมการขนส่งนะตรงชายแดนของ Serbia นะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะรถ2คันนี้นะ เราก็จะต้องมา รับรถนะคะ แล้วก็มีผู้ชายตรงซ้ายมือนะคะ ที่ทุกคนเห็นก็เป็นสามีของเพื่อนสนิท
<laughs> Der Jan wird gefilmt.
ของอุ้มเองนะคะ นั่นแหละเขาก็ขับมาจากเยอรมันหลังจากเรานะคะ
Ciao.
1 วันเขาขับมารวมทั้งหมดรถในรอบนี้นะที่เราต้องเอามาก็คือ
China.
4 คันค่ะทุกคนเราแบบภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ
Das ist aus China oder was? Import? Echt?
ที่เราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นค่ะ เราเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ
Aha.
ที่ขับรถมาก็คือแบบเฮ้ยภูมิใจในตัวเองมากนะคะ แล้วก็เพื่อนก็ชมว่าฉันภูมิใจในตัวเธอมากที่เธอขับรถที่เธอแบบ เก่งมากอะไร อย่างนี้นะคะเราก็แบบเฮ้ยเนี่ยมัน
Achso, ihr tauscht den Geschirr, oder?
คือสิ่งที่มนุษย์เราต้องการนะ
Ihr tauscht den Geschirr.
คือเราทำได้และมีคนชมแล้วเราก็รู้สึกเรามั่นใจในตัวเองนะทุกคนค่ะ ข้อนี้น่ะมันสำคัญมากเลยจริงๆนะคะ นี่คันนี้ค่ะที่อุ้มขับมา 13 ชั่วโมงนะทุกคนเชื่อไหม เราไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราขับได้ทุกคน โอ้ เนี่ยแม่เจ้าภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ตอนแรกอะก็กลัวมากแล้วก็บอกสวว่า
รับผิดชอบ
ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เอา
สว
ฉันไม่ขับตอนกลางคืน ยังไงก็ได้ ฉันไม่ขับตอนกลางคืน
เขียว
ทุกคนเชื่อไหม
เบนซ์อยู่นู่นนะคะ
พอไปๆมาๆอะ
ชีวิตของเรามาค่ะ
ช่วงนี้อากาศมันหนาวใช่ไหมทุกคนคะมันเข้าฤดูหนาวแล้ว ทีเนี้ยแค่ 3 โมงครึ่งน่ะ มันก็มืดแล้ว 4 โมงนี่คือมืดตื้อๆแล้วนะ เราก็เลยนะคะ ต้องทำยังไงได้ ฉันก็ต้องขับต่อไปไหม ก็ต้องขับต่อไปเนาะ จนมาถึง Serbia ทุกอย่างเรียบร้อยที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ
เราก็กำลัง
รถ 2 คัน
เงิน
เรานำมาส่งให้ลูกค้านะคะ
ส่งรถให้ลูกค้านะคะอาชีพใหม่ของอุ้มค่ะทุกคนค่ะ
ที่เมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะดังนั้น
อาชีพใหม่ของเรานะคะ ทำ YouTube ไม่รุ่ง เราก็ต้องหาอาชีพใหม่มาเสริม
Business เนี่ยนะคือมันแบบโอ้โฮถ้าคุณทำได้อะคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะแต่คุณ
อีก1 ชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคนค่ะรวม
จะต้องมีเวลาคุณจะต้องมีความอดทนคุณจะต้องมีความรู้คุณจะต้องมี
ขับรถนะคะ โอ้โห
contact จากคนภายในนะทุกคนแล้วคุณจะต้องมีวิธีหาลูกค้าคุณจะต้องทำยังไงให้ลูกค้าไว้ใจให้เงินที่คุณถือไปหลายๆหมื่นยูโรเนี่ย
14 15 ชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะ
แบบลูกค้านะคะได้สิ่งดีๆกลับมาคือมันเยอะมากเลยนะคะทุกคนขาแต่ถ้าทำได้นะคือ
Chandrit
บอกเลยว่า
Quebec
business เนี่ยได้เงินเป็นกอบ เป็นกำแน่ๆเลยค่ะ
Chandrit Quebec
Da, da, mafija.
Da da Mafia Mafia
Snimi ovo.
ค่ะเดี๋ยวเรามาส่งรถให้ลูกค้า คันแรก ค่ะ อาชีพใหม่ของเรา ไม่สอง
ภารกิจในการไปรับรถนะคะแล้วก็ โอ๊ยหลายสิ่งหลายอย่างมากจนกระทั่งวันนี้นะคะเป็นวันที่นัดส่งรถให้ลูกค้าเนาะก็คือ1วันหลังจากที่เรานำรถไปเสียภาษีนะคะทุกคน ใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะไปรับแล้วก็กลับมารวมทั้งหมด5วันนะคะทุกคนค่ะ5วันเนาะ ซึ่งเป็น5วันที่แบบทรหดอดทนมากนะคะแต่อุ้มก็ภูมิใจเนาะที่อุ้มสามารถขับรถได้มาจากเยอรมันคนเดียวนะคะโดยที่ไม่ได้พึ่งพาสวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะสำหรับวันนี้ หลังจากที่ส่งรถให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ